ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆนะครับ ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆโปรดระมัดระวังผู้แอบอ้างนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคือ อย่าโอนไว อย่าใจอ่อน อย่าเชื่อใครง่ายๆ และอย่าโอนเงินให้ใครนะครับ โอเคครับ มาเข้าเนื้อหาการดูดวงวันนี้กันเลยนะ วันนี้เราก็จะมาทำการดูดวง random เสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันนะครับ ในหัวข้อที่ว่าข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูมากๆเร็วๆนี้น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ หัวข้อเบาๆ สบายๆ ดูเพลินๆ ไม่มีพิษภัยนะ ข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูมากๆเร็วๆนี้ ผมจะทำนายทายทักด้วยการเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ตามวิถีแนวทางตำราสากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ โอเค และนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูมากๆเร็วๆนี้คืออะไรได้บ้าง มาเสี่ยงทายกันนะ การเสี่ยงทายนี้ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับนะ จะดินน้ำลมไฟราศีใดก็ดูได้หมดทั้งสิ้นนะครับ ไม่จำกัดนะ และไม่จำกัดเวลา คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุ เปิดมาเจอเมื่อไหร่ดูได้เมื่อนั้น โอเค วันนี้คุณได้ไพ่ <laughs> เฮ้ย ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ เป็นปีแล้วมั้งที่ไม่มีแบบนี้ The Sun ออกใบแรก คุณครับ สาธุรับความโชคดีไปด้วยกัน แค่ได้ The Sun ใบนี้ออกมาเป็นใบแรกก็เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วว่าคำทำนายวันนี้มีโอกาสแม่นยำเกิน 90% อีก 10% เผื่อใจไว้เล็กน้อยสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อาจทำให้เหตุการณ์ต่างๆพลิกไปพลิกมาได้ตลอดเวลายังไม่นับบุญเก่าของแต่ละท่านที่ไม่เท่ากันอีก เพราะฉะนั้นการเสี่ยงทายแม้ได้ใบเดียวกันแต่ผลที่ได้รับแต่ละท่านอาจจะมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่การได้ The Sun เป็นใบแรกหยิบปุ๊บได้ปั๊บขนาดนี้บ่งบอกชัดเจนว่าดวงคุณดีมากๆเป็นช่วงเวลาที่ดวงดีมากๆการเสี่ยงทายได้ The Sun ตำราสากลทำนายไว้เลยว่าคุณคิดหวังสิ่งใดคิดอ่านประการใดจะประสบความสำเร็จสมหวังทุกประการอ้าวโอเคสบายใจแล้ววันนี้นับจากนี้เป็นต้นไปใบถัดๆไปจะเป็นอะไรก็ไม่ต้องกังวลละเพราะ The Sun ครอบคลุมไว้แล้วรับไว้เลยนะผมรับด้วยโอ้โห เหตุการณ์ที่ The Sun ออกใบแรกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นปีหรือหลายปีแล้วด้วยซ้ำถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ The Sun ออกใบแรกโอ้กราบสาธุเลย ไพ่วันนี้ขลังจริงๆตามความเชื่อนะ ตามความเชื่อ ข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูมากๆใบแรกก็ใจฟูแล้ว โอ้ราชินีดาบ Queen of Swords ใบนี้ตำราสากลว่าไว้เลยว่าเป็นใบของผู้มีอำนาจใจคอแข็งแกร่งเด็ดเดี่ยวมีความสามารถสูงแบบนี้นะความหมายที่1ตัวคุณเองจะเติบโตในสายงานของคุณมีการเจริญเติบโตตามลำดับขั้นมียศมีตำแหน่งมีอำนาจได้แล้วแต่สายงานสายอาชีพถ้าคุณทำงานด้านการปกครองคุณจะเติบโตขึ้นมียศมีตำแหน่งเพิ่มขึ้นถ้าคุณเป็นคนค้าคนขายคุณมีโอกาสได้ลูกค้า VIP มีโอกาสเติบโตค้าขายกำไรดีงามแบบนี้คนที่ทำงานอิสระมีโอกาสได้สังคมที่ดีงามมีโอกาสเกี่ยวข้องกับสังคมไฮโซแบบนี้นะครับประมาณนี้เลยหรือทำนายอีกอย่างหนึ่งความหมายที่2ก็คือคุณมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้มีอำนาจจะสนับสนุนคุณใบนี้มีข้อดีเป็นส่วนใหญ่มีคำเตือนเล็กน้อยเท่านั้นคือขอให้คุณวางตัวให้ดีทำงานให้สุดฝีมือแสดงความสามารถให้เต็มที่แต่อย่ามีปัญหากับผู้ใหญ่อย่าทำให้ผู้ใหญ่โกรธแค่นั้นเองนะครับเล็กน้อยเท่านั้นเองวางตัวดีๆก็จะไม่มีปัญหามีความเจริญก้าวหน้าแน่นอนโอ้โหสุดยอด ชื่นใจเลยวันนี้ The Sun ออกใบแรกตามด้วยราชินีดาบใบต่อไปจะเป็นอะไรใบต่อไปจะเป็นอะไรมาลุ้นกัน โอ้ย9เหรียญ Nine of Pentacles ใบนี้เป็นไพ่เศรษฐีอีกใบหนึ่งตามความหมายตำราสากลว่าไว้9เหรียญปรากฏออกมามีกินมีใช้แน่นอนไม่อดอยากไม่ลำบากแน่นอนถ้าคุณแย้งว่าที่ผ่านมาลำบากมาโดยตลอดใบนี้เป็นนิมิตหมายอันดีว่าในไม่ช้านี้คุณกำลังจะได้ลืมตาอ้าปากได้หากมีปัญหาใดๆมีโอกาสคลี่คลายและถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาใดๆชีวิตสุขสบายดีอยู่แล้วใบนี้ทำนายว่าจะสุขสบายยิ่งขึ้นนะครับการเงินเด่นมามากและในเรื่องความสัมพันธ์ใบนี้ยังเป็นตัวแทนของความสัมพันธ์ที่ดีความมีอิสระทางใจไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดโสดหรือมีคู่ก็แล้วแต่คุณจะมีความอิสระทางใจถ้าคุณโสดคุณจะเป็นคนโสดที่มีความสุขถ้าคุณมีคู่คุณจะมีความสุขกับคู่ของคุณและคู่ของคุณจะให้อิสระคุณค่อนข้างมากตามดวงชะตานะครับนะโอเค มาดูกันต่อเลยนะครับ แล้วก็ ดีงามวันนี้3ใบแรกก็ชื่นใจแล้วต่อไปจะเป็นอะไร โอ้โห3เหรียญก้าวหน้า Three of Pentacles ใบนี้ตำราสากลว่าไว้เมื่อใดที่3เหรียญปรากฏออกมาดวงชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสที่สังคมของคุณจะกว้างออกไปพบปะสังสรรค์มีตติ้งประชุมสัมมนาต่างๆโดดเด่นคุณจะได้เกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายหลากหลายวงการไม่ว่าจะเป็นวงการของคุณเองหรือวงการอื่นๆมีโอกาสเปิดหูเปิดตากว้างออกไปท่านที่อยากศึกษาต่อสามารถทำได้มีโอกาสพบปะผู้คนในแวดวงสังคมที่กว้างมากขึ้นทั้งกว้างขึ้นและลึกมากขึ้นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่ามีโอกาสเจอคนตัวท็อปเจอคนเจ๋งๆในแวดวงต่างๆมาแลกเปลี่ยนความรู้ความสามารถกันแบบนี้แลกเปลี่ยนทัศนคติกันปรึกษาหารือกันเพื่อความเจริญก้าวหน้าร่วมกันอย่างยั่งยืนในระยะยาวแบบนี้สังคมคุณจะกว้างออกไปอย่างแน่นอนนะครับประมาณนี้แล้วก็ ดีงาม ดีงามมากๆไม่ธรรมดาวันนี้ The Sun ครอบคลุมทุกอย่างเอาไว้ละ ใบถัดไปจะเป็นอะไรล้วนดีทั้งนั้น โอ้เด็กถือถ้วย Page of Cups ดวงบริวารจะเด่นนะครับนะจะมีบริวารที่ดีเข้ามาช่วยเหลือการงานหรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัวจะได้เกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยคนอายุน้อยนำโชคมาให้นี่คือความหมายที่หนึ่งและในความหมายที่สองคุณมีโอกาสผูกสมัครสัมพันธ์กับ คนอายุน้อยอาจจะมีคนอายุน้อยมาจีบหรือคุณจะไปจีบคนอายุน้อยอะไรก็แล้วแต่สามารถเกี่ยวข้องกันได้ตั้งแต่ในระดับคนรู้จักพัฒนาเป็นเพื่อนเพื่อนพัฒนาเป็นคนรู้ใจหรือจะเป็นกัลยาณมิตรกันอย่างเดียวก็ได้ไม่มีข้อจำกัดใดๆเลยว่าคุณจะต้องคบหาใครในสถานะใดเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงความสัมพันธ์เปิดแบบสบายๆมีใครก็ได้ในชีวิตกี่คนในฐานะเพื่อนในฐานะกัลยาณมิตรและคนอายุน้อยมักจะนำโชคมาให้ประมาณนี้อีกความหมายหนึ่งคือถ้าตัวคุณเองเป็นผู้น้อยเป็นคนอายุน้อยคุณมีโอกาสเจอผู้ใหญ่มาจีบเจอผู้ใหญ่สนับสนุนแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันพลังงานสลับฝั่งกันได้นะครับประมาณนี้มาดูกันต่อซิและธาตุน้ำก็เด่นวันนี้ธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินมาครบแล้วนะครับแล้วก็ เรื่องธาตุเรื่องราศีไม่ต้องล็อกสเปคดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับการเสี่ยงทายแบบนี้ โอ้โหเจ็ดไม้เท้า Seven of Wands หน้าที่อันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับภาระความรับผิดชอบที่สูงขึ้น เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อสังคมคุณกว้างขึ้นพบปะผู้คนหลากหลายมากขึ้นหน้าที่การงานดีขึ้นคุณอาจจะต้องมีภาระรับผิดชอบที่สูงขึ้นพอสมควรแต่คุณจะเอาอยู่ผมเชื่ออย่างนั้นยังเชื่อใน The Sun ใบแรกของวันนี้นะครับ The Sun ครอบคลุมไว้แล้วเจ็ดไม้เท้าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ความเหนื่อยยากอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่มันจะพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนโอเคมาดูกันต่อนะครับ เชื่อมั่นใน The Sun นะ วันนี้ The Sun ใบแรก ชื่นใจ โอ้โห8เหรียญ Eight of Pentacles ยินดีด้วยไพ่นี้ก็เป็นไพ่เศรษฐีอีกใบหนึ่งนะแต่เป็นเศรษฐีจากความขยันขันแข็งเศรษฐีจากการทำงานการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองการแสดงความสามารถให้เต็มที่ ไพ่8เหรียญ Eight of Pentacles ตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่าใบนี้เป็นไพ่ที่ดีของการทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยความสามารถยังไม่มีโชคลาภฟลุกๆบางท่านอาจจะเสียดายว่าโอ้ยฉันอยากได้โชคลาภมากกว่าไม่เป็นไรนะครับเรื่องโชคลาภค่อยว่ากันทีหลังตอนนี้เอางานเอาการก่อนคุณขยันขันแข็งมีความสามารถแสดงความสามารถให้เต็มที่ไพ่8เหรียญเห็นคนนั่งทำงานอยู่นี่ไหมครับตามหน้าไพ่สื่อสารตรงๆคนนั่งทำงานอยู่แล้วในขณะเดียวกันเงินก็งอกเงยงอกงามขึ้นเรื่อยๆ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 นี่คือความหมายของไพ่8เหรียญยิ่งขยันขันแข็งยิ่งทำงานยิ่งเจริญยิ่งรวยยิ่งเงินยิ่งเยอะขึ้นตามความขยันใบนี้ทำนายได้ว่าโชคลาภยังไม่มาแต่ถ้าขยันขันแข็งรวยแน่นอนประมาณนี้โอเคไปกันต่อนะครับและธาตุดินก็เด่นนะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนใกล้ชิดก็แล้วแต่ โอ้โห10 เหรียญ Ten of Pentacles เฮ้ยวันนี้ไม่ธรรมดา มีทั้ง 8 เหรียญ 9 เหรียญ และ 10 เหรียญเรียงกันออกมาเลยวันนี้ โอ้โห คำว่าเศรษฐีไม่ไกลเกินเอื้อม ถ้าคุณมีความศรัทธาอย่างแท้จริง มีความมุ่งมั่นขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตนะครับ 8 เหรียญ 9 เหรียญ 10 เหรียญออกมาเรียงกันขนาดนี้ ไม่ธรรมดาการเงินของคุณจะอยู่ในขั้นที่ดีถึงดีมากแต่ก็อยู่ที่วาสนาเดิมด้วยนะเพราะการเสี่ยงทายแบบนี้ย้ำเลยว่าแม้จะเสี่ยงทายได้ใบเดียวกัน แต่สิ่งที่คุณแต่ละคนจะได้รับอาจจะไม่เท่ากันก็ต้องเผื่อใจไว้สักนิดหน่อย แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าอยู่ในช่วงดวงดี 10 เหรียญนอกจากจะเป็นไพ่การเงินที่ดีไพ่มหาเศรษฐีตามตำราแล้วตำราสากลยังว่าไว้ว่าใบนี้ยังเป็นไพ่ความสัมพันธ์ที่ดีงามอีกด้วย นั่นหมายความว่านอกจากคุณจะมีความอิ่มหนำสำราญเบิกบานทางใจทางการเงิน คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วย เชื่อมโยงกับเมื่อกี้เด็กถือถ้วยมีโอกาสที่คุณจะได้กัลยาณมิตรวัยละอ่อนกัลยาณมิตรอ่อนวัยอายุน้อยกว่าอะไรแบบนี้โดดเด่นนะใครจะสานสัมพันธ์กับคนอายุน้อยช่วงนี้มีโอกาสโดดเด่นนะครับรวมไปถึงความสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคุณดีด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เรียกว่าคุณจะเป็นขวัญใจของคนทุกเพศทุกวัยก็ว่าได้กับใบนี้ อย่าลืมนะ The Sun การันตีวันนี้อย่าลืมระลึกไว้เลยนะแล้วก็ โอ้โห The Star ทั้ง The Sun ทั้ง The Star คุณครับวันนี้ นี่มันดวงดารานะเนี่ย ถ้าเปิดไพ่ให้ใครแล้วได้แบบนี้นะเวลาดูดวงส่วนตัวเนี่ยผมทำนายเลยว่าคุณดังแน่นอนมีชื่อเสียงแน่นอนเจริญรุ่งเรืองแน่นอนเพราะฉะนั้นในการเสี่ยงทายพลังงานรวมแบบนี้ก็ทำนายไปในทิศทางเดียวกันว่าคุณที่ได้เห็นคลิปนี้นะคุณที่ได้ดูคลิปนี้ได้มาเสี่ยงทายร่วมกันในวันนี้คุณมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ามีชื่อเสียงในวงสังคมมีชื่อเสียงในแวดวงของคุณการมีชื่อเสียงไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเป็นดารานักแสดงศิลปินนักร้องเสมอไปอาชีพใดก็ดังได้ อาชีพใดก็โด่งดังได้ตราบเท่าที่คุณมีความสามารถมีเอกลักษณ์เฉพาะบางอย่างที่ทำให้ผู้คนชื่นชมยิ่งถ้าคุณมีผลงานออกสื่อนะสมัยนี้การสื่อสารทันสมัยสะดวกสบายอินเทอร์เน็ตโอ้โหครอบคลุมทั่วโลก คุณนำเสนอตัวตนของคุณออกสื่อนำเสนอผลงานนำเสนอความสามารถออกสื่อคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังได้ระดับโลกนี่ไม่ได้พูดเกินจริงนะไม่ได้เอาใจเกินจริง ไพ่มาอย่างนี้ทำนายตามนี้และเหตุปัจจัยนะสมัยนี้เราไม่งมงายกับดวงชะตาเหตุปัจจัยทำอย่างไรได้อย่างนั้นสมัยนี้ถ้าคุณผลงานดีจริงเข้าตากรรมการผู้คนแชร์ต่อๆกันไปคุณดังระดับโลกได้ถูกไม่ถูกนะครับเทคโนโลยีสมัยนี้เอื้อมากต่อการมีชื่อเสียงคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงนี่ความหมายที่1ส่วนความหมายที่2ของ The Star ก็คือถ้าคุณเคยมีปัญหาใดๆก็แล้วแต่ปัญหาจะได้รับการเยียวยาแก้ไขอย่างแน่นอนและขออนุญาตย้ำอีกทีเถอะชื่นใจมากๆใจฟูมากๆจริงๆตามหัวข้อเลย The Star คู่ The Sun วันนี้ดูให้ใครก็แล้วแต่หยิบได้2ใบนี้โด่งดังมีชื่อเสียงร่ำรวยมั่งคั่งแน่นอนเอารับไว้เลยผมรับด้วยคนนะครับนับจากนี้ไปเราจะโชคดีไปด้วยกันโอเค ดีงามมากๆ มาดูกันต่อเลยนะ แล้วก็ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ สุดยอดไปเลยนะครับวันนี้แล้วก็ โอ้โหลันลา The Fool มาแล้ว เมื่อมีความสุขความเจริญความอิสระทางใจก็จะตามมา The Fool ลันลาตามหน้าไพ่ตามภาพสื่อสารกันตรงๆตำราสากลว่าไว้ว่าเมื่อใดที่ The Fool ปรากฏออกมาหมายความว่าคุณจะมีอิสระทางใจทางจิตวิญญาณ รู้สึกไม่หนักหนาสาหัสกับชีวิตถ้าที่ผ่านมาคุณรู้สึกหน่วงหน่วงรู้สึกเหมือนมีอะไรถ่วงความเจริญไว้จากนี้ไปคุณจะได้รับอิสรภาพทางใจอย่างมาก ย้ำว่าเป็นอิสรภาพทางใจต่อให้ชีวิตยังต้องทำงานเหนื่อยรับภาระเยอะมีความหน้าที่รับผิดชอบอะไรก็แล้วแต่แต่ทางใจคุณจะสบายมากๆเลยนะคนเราต่อให้หน้าที่การงานร่างกายหนักแค่ไหนแต่ถ้าใจสบายนะคุณก็มีความสุข ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวใจคุณอิสระและจิตคุณอิสระแล้ว The Fool มาขนาดนี้มีคำเตือนเล็กน้อยคือระวังความอิสระทางใจมากเกินไปจะนำความประมาทมาให้ The Fool นี่เขายืนยิ้มละลาอยู่ริมหน้าผา คุณมีความสุขได้แต่อย่าประมาทแค่นั้นเองแล้วคุณจะมีความสุขที่ยั่งยืนนะครับประมาณนี้โอเคไปกันต่อ พลังงานดีงามวันนี้ เป็นชุดไพ่ของคนที่มีความสุขกำลังจะมีความสุขหรือมีความสุขแล้วก็ได้ อยู่ที่ใจล้วนๆเลยวันนี้นะ ความพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ก็สำคัญ ไม่ว่าคุณจะมีมากน้อยทรัพย์สินทางโลกทรัพย์ทางธรรมมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณพอใจในสิ่งที่มีอยู่คุณมีความสุขทันที ลองทบทวนดูนะ The Hermit โอ้สาธุพูดไม่ทันขาดคำไพ่รู้ใจเรามาก ทั้งความสุขทางโลกความสุขทางธรรม The Hermit ไพ่ฤาษีความสงบก็สำคัญเมื่อจิตใจคุณอิสระจิตใจคุณเบิกบานแล้วคุณมีความสงบร่วมด้วยรู้จักแบ่งเวลาให้ดี balance ชีวิตดีๆคุณจะมีความสุขความเจริญอย่างมากเลยทรัพย์สินทางโลกเงินทองมีพร้อมในระดับที่สุขสบายตามอัตภาพตามสมควรทรัพย์ทางธรรมก็มีนี่คือการสงบจิตสงบใจการเข้าใจโลกเข้าใจธรรมแบบนี้บางท่านสามารถปฏิบัติธรรมได้ด้วยหรือแม้แต่บางท่านถ้าคิดจะบวชคิดจะไปในสายนักบวชผมก็อนุโมทนาด้วยนะครับคุณสามารถทำได้เลยเอาเป็นว่าทำได้ตามความสะดวกการปฏิบัติธรรมอยู่ที่ใจทำที่ไหนก็ได้ถ้าสะดวกไปสถานปฏิบัติธรรมไปทำที่วัดสะดวกไปก็ยินดีด้วยอนุโมทนาด้วยแต่ถ้าไม่สะดวกอยากทำที่บ้านก็สามารถทำได้ขอเพียงทำใจให้สงบความสงบจะยิ่งทำให้คุณเจริญก้าวหน้าเพราะพอใจสงบคุณจะคิดออก ปัญหาใดๆที่เคยคาใจอยู่คิดเท่าไหร่คิดไม่ออกสักทีพอใจสงบก็จะคิดออกแล้วพอคิดออกคุณก็จะแก้ปัญหาได้พอแก้ปัญหาได้คุณก็จะมีความสุข เป็นเหตุเป็นผลนะย้ำเลยว่าเราดูดวงแบบไม่งมงายคิดทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลเป็นขั้นเป็นตอนทำอะไรได้อย่างนั้นทุกอย่างมีเหตุผลซึ่งกันและกันนี่ดูดวงเป็นแนวทางการใช้ชีวิตนะครับไม่งมงายทุกอย่างมีเหตุผลรองรับพิสูจน์ได้นะถ้าคุณทำจริงและศรัทธาจริง มาดูกันต่อนะครับแล้วก็ โอ้โหสามถ้วย ความเฉลิมฉลองยินดีมาละสามถ้วย Three of Cups ผู้คนเฉลิมฉลองยินดีชูถ้วยชัยโยขนาดนี้ชัดเจนทำนายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ตามตำราว่าไว้ว่าคือความเฉลิมฉลองยินดี จะเกิดความยินดีใด ๆ ก็แล้วแต่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนสามถ้วยคือความยินดีนะครับ ไม่ใช่สามเศร้านะไพ่ original ดั้งเดิมคือคนเฉลิมฉลองยินดี ถ้าสามเศร้ามันสามดาบคนละอันกันนะอย่าจำสลับกันอันนี้สามถ้วยความยินดีเกิดขึ้น จากบริบทนี้และหน้าไพ่ทั้งหมดที่ปรากฏมาและขออนุญาตย้ำอีกทีด้วยความชื่นใจว่า The Sun ใบแรกของวันนี้ตามมาด้วย3ถ้วย คุณอยากได้อะไรคุณจะได้ ที่ไม่เกินวาสนา อยากประสบความสำเร็จสิ่งใดที่ไม่เกินกรรมไม่เกินวาสนาคุณจะได้ ดวงดีไม่ได้แปลว่านั่งนั่งนอนนอนแล้วมันจะดี ดวงดีแปลว่าทางสะดวกฟ้าเปิดแล้วอยากทำอะไรรีบทำเลยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากได้ชโยโหหิวแน่นอนอ้าวรับไว้เลยโอเค ไปกันต่อนะครับ พลังงานดีงามเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ สวยงามสวยงาม โอ้สามไม้เท้า Three of Wands สามไม้เท้า สอดคล้องกับพลังงานที่ออกไปแล้วอย่างมากนะครับ ที่ทำนายไปทั้ง The Star The Sun 10 เหรียญอะไรก็แล้วแต่สามถ้วยความยินดีปรีดาสามไม้เท้ายังมาการันตีว่า คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดสูงมากๆ เท่าที่คุณจะทำได้สุดความสามารถของคุณเลยเผลอๆบางอย่างที่คุณคิดว่าเกินเอื้อมเกินความสามารถ จะมีผู้สนับสนุนมี backup มีอะไรบางอย่างดลจิตดลใจหรือแม้แต่ตามความเชื่อคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อ ราวปาฏิหาริย์คุณรอคอยสิ่งใดอยู่คุณมีโอกาสได้ หากคุณอยากเป็นที่รู้จักระดับประเทศระดับโลกคุณมีโอกาสทำได้ไม่เกินจริงการสื่อสารสมัยนี้สะดวกสบายดังกล่าวนะ ผลงานคุณความสามารถคุณสามารถเผยแพร่ได้ทั่วโลกจริงๆไม่ธรรมดา โอ้โห มาดูกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ขออีกสัก2ใบ วันนี้ดีงามทุกอย่าง ไม่มีไพ่เสียเลย The Sun ออกใบแรกก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ โอ้โห มาแล้วอ๋อ1เหรียญยินดีด้วย Ace of Pentacles ตามดวงชะตาตามการเสี่ยงทายตามความเชื่อกันว่าตำราว่าไว้ว่าเมื่อ1เหรียญปรากฏโชคลาภมาแล้ว เมื่อตอนแรกที่เราพูดว่าคุณต้องขยันขันแข็งทำงานโชคลาภยังไม่มี แล้วบัดนี้โชคลาภก็ปรากฏตัว นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีความสุขมากขึ้น ทั้งจากความขยันขันแข็งและทั้งจากโชคลาภนะ แต่ก็ต้องแนะนำตรงๆนะว่าโชคลาภมันก็ไม่ใช่ว่าจะได้กันทุกคนเสมอไป การเสี่ยงทายได้ใบนี้ไม่ใช่ทุกคนจะร่ำรวยปุบปับทันทีทันใด แต่หมายความว่าคุณมีโอกาสมีโอกาสย้ำว่ามีโอกาส มีโอกาสที่จะได้สิ่งดีๆเกินคาด เหรียญมือมาเหรียญขนาดใหญ่จากฟากฟ้านะครับนะเทพประทานพรเหรียญขนาดใหญ่จากฟากฟ้าเป็นตัวแทนของโชคดีมหาศาลไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือไม่ใช่การเงิน ถ้าเป็นการเงินการเสี่ยงโชคคุณมีโอกาสเสี่ยงโชคได้มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนาไม่เท่ากันในแต่ละท่านแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องการเงินใบนี้คือความสุขความเจริญที่เป็นทั้งรูปธรรมและนามธรรมที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้แต่สัมผัสได้บางทีมาในรูปแบบความสุขทางใจ อยู่ดีๆก็ครึ้มอกครึ้มใจสุขสบายใจมีความอิสระทางใจประมาณนี้ก็ได้เช่นกันเอาเป็นว่าสิ่งดีๆอย่างมหาศาลกำลังมามากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนาเร่งทำคุณงามความดีเลยนะครับโอเคไปกันต่อ มาดูใบสรุปกัน สวยงามขนาดนี้วันนี้โอ้โห พลังงานดีมากความสุขความเจริญที่จะทำให้คุณใจฟู ผมใจฟูตั้งแต่ใบแรกแล้ว The Sun นะ <laughs> สุดยอดจริงๆวันนี้ โอ้โห9ถ้วย Nine of Cups ความอุดมสมบูรณ์ส่งท้ายอย่างสวยงามวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ที่ไหนคิดอ่านการใดขอให้ยึดมั่นอยู่ในความถูกต้องแล้วคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตไม่ขาดตกบกพร่องมีกินมีใช้ตามอัตภาพต่อให้ไม่รวยล้นฟ้าก็จะมีกินมีใช้ไม่ขาดอุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอนประมาณนี้ดวงดีแล้วขอให้คุณศรัทธามุ่งมั่นเชื่อมั่นในคุณงามความดีนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ